สำหรับในมื้อนี้นะครับ โอเอนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณนะครับ ฝ่ายเจ้าภาพนะครับ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ดีนะครับเนาะ จะเป็นคุณลุงคุณป้าก็ดี จะเป็นน้องพลอยก็ดีนะครับเนาะ ที่นะครับ มีเรื่องกินมาเรื่องทีมงานนะครับเนาะ ในมื้อนี้นะครับ โอเอได้มาก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ฝ่ายเจ้าภาพเพิ่นนะครับเนาะ ขอให้เพิ่นนะครับเนาะ ยามเจ็บยามป่วยในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้นะครับ เพิ่นฝ่ายเจ้าภาพนะครับ ให้ถึกบ้านถึกยาเด้อครับ ขอเอานะครับเนาะ ให้กับคุณลุงเฮานะครับเนาะ นะครับ ถึกบ้านถึกยานะครับเนาะ ให้ส่วงให้เซากินข้าวแซ่บๆ เด้อนะครับ ขอเอาครับ คุณลุงเฮาก็ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับฝ่ายเจ้าภาพทุกๆ ท่านนะครับ ไปครับ นักบทเพลงนะครับ ขบวนจากหน้านะครับเนาะ สโลว์ให้จารย์ตี มา มา ขอสักลา ขอคำสัญญาสักหน่อย ฟ้าจะคอยและหาเวลาพบกัน ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น อยู่ใกล้กันไร้วันมันกลับเปลี่ยวเปลี่ยว มา มา ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพร่ำ เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิงใจร่าเริงหายเสียว จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใสดี ขอบคุณนะครับเนาะ นะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับเนาะ คุณลุงคุณป้านะครับ น้องพลอยนะครับ ทางอำเภอกุดจับนะครับเนาะ ทางจังหวัดอุดรเฮานะครับเนาะ นะครับ ที่โอเอได้มาร่วมในมื้อนี้นะครับ ขอขอบคุณคุณฝ่ายเจ้าภาพ ฝ่ายเจ้าภาพ ฝ่ายเจ้าภาพ จงมีความสุขความเจริญ ความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีนะครับเนาะ สุขีสุขังพลัง คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในขอคุ้มครอง ให้คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับเนาะ คุณลุงคุณป้าเฮานะครับ น้องพลอยจงมีความสุขความเจริญ ซื้อเลขก็ถืกเลข ถือหวยเบอร์เด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง ทุกๆ คน ทุกๆ ท่านนะครับ มา ต่อกันไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ นะครับ จบเพลงนี้นะครับเนาะ คำว่าจากหน้าจอก็คิดว่าได้เด้อครับ คิดว่าได้เด้อ มา ลาเข็มนาฬิกากำนอน จำใจงอนเสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แรงมีโอกาสพบกัน เอาสารต่อกันไปเลยครับ คิดฮอดเด้อนะครับ โอเคครับ คิดฮอดเด้อนะครับเนาะ นะครับ คิดฮอดอ้ายเด้อนะครับ คิดฮอดอ้ายเด้อนะครับเนาะ นะครับ ให้เดี๋ยวย้อนความใส่กันเด้อ สำหรับไปเจ้าภาพ ยกมือขึ้นบายบาย เป็นความหมายของอ้ายลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน บ่นานดอกบางอ่อน อ้ายสิย้อนกลับคืนมา อ้ายห่างก็เพียงแต่กาย ส่วนหัวใจยังอยู่ดอกนาง ขวัญใจให้หนุ่มบ้านนา จะได้โศกาเลยนะคนเดียว คำมั่นสัญญา บ่ลืมหรอกนะ บ่ลืม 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 รสรักที่แสนปลื้ม ยังอยู่เต็มในดวงฤดี กลิ่นฟางนางหอม มันดอกพะยอม กลางเดือนสี่ ยังจำได้ดี ร้อยวันพันปีสิบ่ลืมรักนาง ได้น้องคิดฮอดอ้าย เดือนง่ายง่าย ให้น้องแนมเมือง แนมเมือง แนมเมือง เดือนอีเกิ่ง อยู่เทิงฟ้าสีส่องงาม อ้ายกาสิเฝ้าแนมเบิ่งดาวดอกบ่ห่าง ดวงเดือนเหมือนดังหน้านาง สองเราต่างผูกใจฮักกัน ก่อนจา เก้าไกล ขอสั่งไว้แหน่จักหน่อย แหน่จักหน่อยละแหน่ แหน่จักหน่อย คิดฮอดอ้ายเพียงน้อย ให้คิดฮอดแน่เด้อจอมขวัญ อย่าฟ้าวเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่ไปจากกัน ต้องอีกไม่นาน รอตามันอ้ายสิมา บ่อยากไกลจากหน้า บ่ได้มาไหล บ่อยากไกลจากพี่น้องกัน แต่ได้หวนมาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สุขีมั่นสุขเย็นเที่ยวโต สุขี พ่อพี่น้องมีความเพียรเปลี่ยนตลอดเวลา อยู่ดีสบายดี อยู่ดีมีแฮงทุกๆท่านกันเด้อ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเมืองอีสานแล้งฤดูแล้ง เขาก็เบิ่งเมืองอีสานบ่แห้งบ่แล้ง เป็นเมืองที่มีน้ำใจอันดีงาม ผู้สาวก็งาม ผู้บ่าวก็หล่อ เจ้าภาพก็ใจดี ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับในวันนี้นะครับ ที่ได้มาตั้งซ้อมร้องซ้อมรำนะครับ ให้พี่น้องได้ม่วนๆกันนะครับเนาะ ตัวชั่วคราวทางอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีกันแล้วกันนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะครับ ถืกหวยนะครับ ถืกหวย คือเลยทุกๆคนทุกๆท่านกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ บทเพลงสุดท้ายซึ้งๆช้าๆนะครับเนาะ ก่อนจะลำจากลาในมื้อนี้นะครับเนาะ นะครับ กับคิดฮอดสาวอุดรนะครับ สุดท้ายท้ายสุดกันแล้วกันนะครับเนาะ นะครับ ฝากไว้จักหน่อย คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านะครับ พ่อพี่น้องนะครับเนาะ สิเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ดี ปู่ย่าคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าก็ดี น้องๆหนูๆ น้องๆลูกหลานก็ดีนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ ในภายภาคหน้าต่อๆไปนะครับเนาะ ต่อๆไปนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ ฝากไว้จักหน่อยกันแล้วกันนะครับ ไปกับคิดฮอดสาวอุดรนะครับเนาะ บทเพลงซึ้งๆช้าๆนะครับ ก่อนจะลำจากลานะครับ สำหรับนะครับ พ่อพี่น้องนะครับ ผู้ที่เขารับชมนะครับเนาะ ทางช่องนะครับ ยูทูบทางสาธารณะของโอเอดาวอุดรนะครับเนาะ พี่น้องอาจจะได้เข้ารับชมนะครับ ในคลิปนี้นะครับเนาะ ที่ได้มาร่วมนะครับเนาะ คุณลุงคุณป้านะครับเนาะ พ่อคุณแม่เฮาทางนี้นะครับ ทางอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างนะครับ แต่ทางร้องทางรำนะครับ กับคิดฮอดสาวอุดรกันแล้วกันครับ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านะครับเนาะ แม่พูนกินปลามาพี่กินข้าว อยู่ดีมีแฮงคือเก่านะครับ ฝากไว้จักหน่อยสำหรับพี่น้องทางอุดรเฮาทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับ
คุณป้าไหนเกาะ
คุณป้าพัชรี
ว่าอันไหนเกาะ อันไอ้รหัส
รหัสออกบ่
รหัสตัวใดเกาะเขา
เอาเพลงสุดท้ายท้ายสุดครับ กับคิดฮอดสาวอุดรนะครับ คิดฮอดสาวอุดรกันเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ไปครับคิดว่าสาวอุดรครับสุดท้ายแต่สุดครับสำหรับบทเพลงนี้นะครับเนาะ ผมของท่านที่ในจะน้อยเด้อพี่น้องต่อไปจะน้อยก็แล้วกันนะครับ คิดฮอดความแก้มอำรำสาวเมืองอุดรก็เป็นอันกินอานานคิดฮอดสาวอุดรธานี การทุ่งสีเมืองอยู่เรื่องเมื่อปีก่อนนี้ การพบสบตาคนดีแม้นใจ คนครั้งต้องการคิดฮอดความรักเมื่อครั้งดังชิงชาสวรรค์คิดฮอดไทยคำรำพันเคยฝ่าฟันร่วมกันเอาไว้ คิดฮอดรอยยิ้มกินเล่มเตรียมจนอิ่มใจโอ้ผู้บ่าวบ้านไกลผู้ไทยเป็นไทยอยากไปอุดร ได้แต่คอยคอยวันสัญญามองรถทัวร์วิ่งรับตาจากชานชาลามานคร เห็นแต่สวนทางบอกไว้สายจนอุดรกินหอดไว้คำรำพรแม่คนตาอ่อนอ่อนนักไม้ คิดหอดตาหวานคิดหอดงานประจำปีคิดหอดอุดรธานี ทุกนาทีบ่เคยเหือนหายคิดหอดคำเมา ผู้สาวแก้มขาวไม่รายคิดหอดไว้คำนักไม้ บอกอายสิคอยที่ทุ่งสี ขอบคุณนะครับเนาะสำหรับผู้เขารับชมติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ปีดาวอุดรนะครับต้องถึงพ่อพี่น้องผู้ในการค้าการขายนะครับเนาะทางเสียงเพื่อนะครับเนาะอำเภอเพ็ญอำเภอเผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับหลายตำบลหลายหมู่บ้านนะครับเนาะ ทุกไซงานต่างๆนะครับ ได้แต่คอยคอยวันสัญญามองรถทัวร์วิ่งรับตา จากชานชาลามานครเห็นแต่สวนทางบอกไว้สายดงอุดรกินหอดไว้คำรำพรแม่คนตางอ่อนอ่อนนักไม้ คิดหอดตาบานคิดหอดงานประจำปีคิดหอดอุดรธานี ทุกนาทีบ่เคยเห็นหายคิดหอดคำเมา ผู้สาวแก้มขาวไม่รายคิดหอดไว้คำนักไม้ บอกอายที่คอยที่ทุ่งสี ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ เอาก่อนจะลำจากลานะครับเนาะ อุ้ยนะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ คุณลุงคุณป้าคุณพ่อแม่เฮานะครับเนาะ รวมไปถึงน้องพลอยนะครับ ทางอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ ที่อุ้ยนะครับ แฟนได้มาร่วมในมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ขอให้ฝ่ายเจ้าภาพนะครับเนาะ ยังเจ็บยังป่วยในขณะนี้ ขอให้ถืกบ้านถืกยากินข้าวแซ่บๆ เด้อครับ พ่อเฮาคุณลุงเฮาก็ได้นะครับเนาะ นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง ถืกบ้านถืกยากินข้าวแซ่บๆ ให้อยู่นำลูกนำหลานเด้อ เด้อ อายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะ รวมไปถึงแม่คุณป้าเฮารวมไปถึงน้องพลอยก็แล้วกันนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งนี้ก็ถือเลขถือหวยเด้อเบอร์เด้อ สุขีสุขังพลัง คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองนะครับเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกคุ้มครอง ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ในทุกๆมื้อทุกๆวัน ตื่นมาให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเนาะ งามๆในมื้อข้างหน้าต่อๆไปกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ งามๆกันเลยนะครับ โอเคครับผม อันนี้ลงคลิปนะครับเนาะ ลงคลิปนะครับ อุ้ยดาวอุดรทางสาธารณะนะครับ ขอรับชมได้ทั่วฟ้าเมืองไทย รวมถึงพ่อพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมติดตามเพิ่มนะครับเนาะ อุดหนุนในการค้าการขายด้วยดีเสมอมานะครับ โอเคครับผม ครับ ครับผม นอนหลับฝันดีเด้อในค่ำคืนนี้ทุกๆท่าน ราตรีสวัสดิ์กันแล้วกันนะครับ โอเคครับ